สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู Case Study กันครับ Case Study อันนี้มันเป็นยังไงแล้วมันดียังไงนะครับ หลักๆคือมันจะทำให้เราเห็นภาพของการทำงานแบบ Agile มากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะมีคอนเซปต์ว่าเราจะลองจินตนาการดูนะครับ ถึงสถานการณ์จริง Get Your Guide Case Study ตัวเนี้ยเราเป็นเว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่า Get Your Guide นะครับ คือเราทำการหาไกด์ให้กับลูกค้านั่นเอง ชื่อก็บอกอยู่นะครับ นี่คือธุรกิจการหาไกด์ให้กับลูกค้าที่อยากจะหาไกด์ scenario หรือว่าปัญหาตอนนี้ที่มีอยู่ คือใน case study ตัวนี้นะครับ เราจำลองว่าปัจจุบันนะเรามีแอป หรือว่าเราจะมีตัวเว็บอยู่แล้วนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องการที่จะมีปัญหาเข้ามานะครับ เราต้องการที่จะเพิ่มเติมฟีเจอร์บางอย่าง เพื่อที่จะตอบโจทย์ไอตัวปัญหานี้นะครับ ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ หรือว่าเราเป็นคนที่จัดการตัว Product เราจะต้องมีแนวคิดว่าทำยังไงให้ตัวสินค้านี้นะครับ มันชัดเจน เมื่อมีปัญหาหรือว่ามีสถานการณ์ต่างๆ เข้ามา เราจะกำหนดกรอบของ requirement หรือว่าจะต้องคิดในเชิง requirement ยังไงบ้างนะครับ เพื่อที่จะทำให้งานต่างๆ มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ scenario ตัวนี้ครับคือเราจำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของทำให้ลูกค้าคนใหม่นะครับ มี conversion ที่ดีขึ้น conversion ของลูกค้านะครับ ก็คือทำให้เขานะครับมาจ่ายเงินให้เรามากขึ้นนั่นเองนะครับ คือเอาง่ายๆคือเมื่อมีลูกค้าใหม่เข้ามานะครับทำยังไงนะครับ ให้ลูกค้านะครับเขาอยากที่จะจ่ายเงินกับเรามากขึ้น หรือทำยังไงให้ธุรกิจเราดีขึ้น ให้เราได้เงินมากขึ้นนะครับ vision ของเราคืออะไรครับ vision ก็คือไอตัว Product ของเราอะที่เราตั้งกฎหรือว่าตั้งกรอบแบบเราจะทำให้มันดีนะครับ vision ที่เราคิดไว้นะครับ หลักๆมีอยู่ 3 ข้อนะครับ หลักๆคือข้อแรกนะครับคือมีความสัมพันธ์กับปลายทางนั่นเองนะครับ คือไอคนที่เป็นไกด์นะครับ ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือว่าแบบต้องมีความรู้จริงในปลายทางนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือใช้งานง่าย ข้อที่ 3 ก็คือต้องไม่ห่วงนะครับ ในเรื่องของการทำสินค้าหรือว่าเมื่อลูกค้ามาหาไกด์ผ่านระบบเรานะครับ เขาจะต้องไม่ห่วงเลยนะครับ คือใช้ได้อย่างสบายใจ นี่แหละครับ ส่วนแรกที่เราต้องคำนึงถึงคือ vision ของ product เรา เมื่อมีปัญหาหรือว่ามีสิ่งต่างๆ เข้ามาตราบใดที่ vision นะครับ หรือว่ามุมมองหรือว่าสิ่งที่เป็นเหมือนคล้ายๆ กับคติของสินค้าที่เราจะทำนะครับ ตราบใดที่มันชัดเจนหรือว่ามันยังดีอยู่นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะมีทิศทางที่จะเดินไปที่ชัดเจนนะครับ มันจะอยู่ในกรอบของการทำงานต่างๆ ที่ชัดเจนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องทำ case study ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องทำ presentation นะครับ สั้นๆ ที่เราจะต้องเอาไปให้ผู้นำนะครับของส่วน Product แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ว่าไอสิ่งที่เราต้องการที่จะทำน่ะ มันคืออะไรนะครับ โดยที่ไอสิ่งที่เราต้องการจะทำอ่ะมันจะต้อง ไปเกี่ยวข้องกับ ลูกค้า ครั้งแรกนะครับ ลูกค้าครั้งแรกที่ยังไม่มีความคุ้นเคยกับไอตัว Get Your Guide นะครับ โดยที่เราตั้งเป้าไว้ว่าไอ้4เดือนเนี้ยเราควรจะต้องงานจะต้องเสร็จนะครับ รวมถึงไอ เรามีโปรแกรมเมอร์หรือว่ามี Developer นะครับอยู่ 3 คนในทีมงานของเรา นะครับ โดยที่เรามีกรอบอยู่ครับ แรกสุดคือเรามีโจทย์ว่าจะต้องศึกษายังไงนะครับ จะต้องถ่ายทอดมันออกมายังไง ให้ทุกๆคนในทีมนะครับ เข้าใจ กรอบที่ 2 ก็คือ KPI นั่นเองนะครับ เราจะต้องทำการเขียนออกมาให้ชัดเจนว่า KPI หรือว่า Key Performance Index หรือว่ามาตรวัดนะครับ สิ่งที่วัดได้นะครับว่าไอ้โปรเจกต์หรือว่าฟีเจอร์ใหม่ที่เราจะทำนะครับ มันประสบความสำเร็จอะคืออะไรนะครับ จะวัดได้ยังไงว่า คนที่ ลูกค้าที่เข้ามานะครับ เขา ก่อให้เกิด ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับ เขามี conversion ที่ดีขึ้น แล้วก็เขา ตรงตามกับ vision ของเรานะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ โจทย์ของเราก็คือต้องทำ road map ด้วยนะครับ road map คือจะต้องมีคล้ายๆกับว่า ความคาดหวังนะครับ ว่าภายใน 4 เดือนเนี้ยเราควรจะต้องคาดหวังหรือว่ามีอะไรที่เป็นผลลัพธ์ที่ออกมานะครับ ฉะนั้น Case Study ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา รีวิวหรือว่าเราคิดทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ หลักๆคือ 1 เทคนิคการสื่อสารนะครับ เทคนิคการสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่าเราจะต้องทำอะไรในแง่มุมของ Big Picture หรือว่าภาพใหญ่ๆนะครับ สิ่งที่ 2 ที่ต้องเข้าใจตรงกันคือมาตรวัดครับ จะวัดยังไงถึงจะรู้ว่าโปรเจกต์นี้นะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ หรือว่าเราทำได้ดีนะครับ สิ่งที่ 3 ก็คือ scope งานนะครับ หรือว่า time หรือว่า road map นั่นเองนะครับ คือเราต้องรู้ด้วยว่าภายใน 4 เดือนนี้สิ่งไหนบ้างนะครับ ที่จะเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาจากทีมงานของเรานะครับ ก็โจทย์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปจำลองดูว่าเราสามารถทำ output นะครับยังไงออกมาได้บ้างนะครับ